ประหยัด พอเพียงนี่ ทุกสิ่งทุกอย่างที่จะพอเพียง จะต้องทำจริงจัง แล้วก็พอเพียง ทฤษฎีนี้ใช้ได้ คือผม มาแย่เนี่ย มาแย่พูดถึงพอเพียง นี่ท่านทูต นี่ไม่ตั้งใจจะไม่พูดเรื่องพอเพียง นั่นมัน คือหมั่นไส้ตัวเอง ทุกวันทุกวันเปิดวิทยุ เศรษฐกิจพอเพียงอะไรพอเพียงของพระเจ้าอยู่หัว แล้วลงท้ายคนก็ว่าพระเจ้าอยู่หัวพอเพียงเมื่อไหร่ เราพอเพียง เราไม่ทำอะไรฟุ่มเฟือย ก็พอเพียงนะ ฉะนั้นก็ เลิกพูดถึงเรื่องพอเพียง แค่นี้ก็พอ แต่ก็ ถ้าท่านพูดพอเพียงก็ดี ยินดี แต่คนเขาก็จะหมั่นไส้ ทูตนะ ว่า อะไรจะพอเพียงพอเพียง ความจริง พอเพียงเรารู้เลย สมควรที่จะพอเพียง ไม่ใช่ ฟุ่มเฟือย ฉะนั้นก็ เรื่องพอเพียงแค่นี้ก็พอแล้ว
ศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอท่าปลา สังกัดสำนักงานส่งเสริมการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยจังหวัดอุตรดิตถ์ ตั้งอยู่เลขที่ 2 หมู่ 1 ตำบลท่าปลา อำเภอท่าปลา จังหวัดอุตรดิตถ์ ดำเนินงานด้านการศึกษานอกระบบระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน การศึกษาต่อเนื่อง และการศึกษาตามอัธยาศัย วิสัยทัศน์ เป็นสถานศึกษาที่จัดและส่งเสริมการศึกษานอกระบบ และการศึกษาตามอัธยาศัย ตามแนวทางปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงอย่างมีคุณภาพ เอกลักษณ์ ส่งเสริมและจัดการศึกษาตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง และมีอัตลักษณ์ ยึดมั่นในวิถีพอเพียง ซึ่งสถานศึกษามีจำนวนบุคลากรทั้งสิ้น 16 คน โดยมีข้าราชการ 3 คน ครูอาสาสมัคร 3 คน ครูกศน.ตำบล 7 คน ครูผู้สอนคนพิการ 1 คน บรรณารักษ์ 1 คน และเจ้าหน้าที่บันทึกข้อมูล 1 คน องค์ประกอบที่ 1 ด้านบุคลากร ตัวชี้วัดที่ 1 ผู้บริหาร
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวดารุณีกาบบัว ผู้อำนวยการกศน.อำเภอท่าปลา อำเภอท่าปลาเป็นอำเภอที่มีความสวยงามทางวัฒนธรรม ขนบธรรมเนียมประเพณี และได้อพยพมาจากจังหวัดน่าน บริเวณน่านใต้ ได้แก่อำเภอนาน้อยจังหวัดน่าน กับอำเภอท่าปลาจังหวัดอุตรดิตถ์ มีความเป็นอยู่ที่เรียบง่ายบนพื้นฐานของความพอเพียง อำเภอท่าปลามีชื่อเสียงด้านศิลปะวัฒนธรรมประเพณี เช่น ประเพณีการแห่ผีตลก ซึ่งจะมีการจัดขึ้นในช่วงเทศกาลออกพรรษา และมีชื่อเสียงในการปลูกเม็ดมะม่วงหิมพานต์แปลงใหญ่ที่สุดในประเทศ ซึ่งคนในชุมชนส่วนใหญ่จะประกอบอาชีพทางด้านการเกษตร และดำเนินชีวิตตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง รวมทั้งนำหลักการปลูกพืชแบบเกษตรธรรมชาติ มาใช้ปลูกพืชไว้บริโภคและจำหน่ายสร้างอาชีพเสริมเพิ่มรายได้ให้กับครอบครัว ดิฉันในฐานะผู้นำทางการศึกษาได้ส่งเสริมสนับสนุนให้ครูกศน.ตำบล ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความวิริยะอุตสาหะ อดทน พยายาม รอบคอบ เพื่อรวบรวมข้อมูลองค์ความรู้ด้านเกษตรธรรมชาติ จากปราชญ์ชาวบ้านตำบลร่วมจิต คือนางสังเวียนโนมาศมาจัดทำเป็นฐานข้อมูลการเรียนรู้และหลักสูตรท้องถิ่น สร้างนวัตกรรมทางการศึกษา จัดกระบวนการเรียนรู้ให้แก่นักศึกษาที่สนใจ รวมทั้งเผยแพร่ผ่านเว็บไซต์ และห้องเรียนออนไลน์ของกศน.อำเภอท่าปลา การดำเนินงานดังกล่าว สะท้อนให้เห็นถึงความร่วมมือของสถานศึกษา คณะครู นักศึกษา หน่วยงานเครือข่าย ผู้นำ ผู้บริหารหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ได้แก่ นายอำเภอท่าปลา พัฒนาการอำเภอ สาธารณสุขอำเภอ ผู้นำท้องที่ ผู้นำท้องถิ่น โดยมีการสืบเสาะหาองค์ความรู้ร่วมกัน มีการวางแผนจัดเก็บข้อมูล และให้ข้อเสนอแนะ แนวทางในการพัฒนาเศรษฐกิจพอเพียง และเกษตรธรรมชาติ ผลการดำเนินงานดังกล่าวส่งผลให้บุคลากรกศน.อำเภอท่าปลา เกิดความตระหนักในการดำเนินชีวิตตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง และการปลูกพืชแบบเกษตรธรรมชาติ ดิฉันส่งเสริมให้ครูได้นำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง และการปลูกพืชตามหลักเกษตรธรรมชาติ โดยมอบหมายให้บุคลากรทุกคนปลูกผักไว้บริโภคในครัวเรือน และแบ่งปันให้แก่สมาชิกในครอบครัว คนในชุมชน ให้ได้บริโภคผักที่มีความปลอดภัย ปลอดสารพิษ มีสุขภาพแข็งแรง เกิดความสัมพันธ์อันดีของชุมชน เกิดความภาคภูมิใจในการนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ในการดำเนินชีวิต ดิฉันขอขอบพระคุณทุกท่านที่ได้ร่วมกันส่งเสริมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาปรับใช้ในการดำเนินชีวิต ซึ่งเป็นการสานต่อปณิธานอันแน่วแน่ของในหลวงรัชกาลที่ 9 ให้ยั่งยืนสืบไป
ตัวชี้วัดที่ 2 ครูและบุคลากรทางการศึกษา กศน.อำเภอท่าปลา มีครูมีความรู้ความเข้าใจ และอธิบายหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงได้อย่างถูกต้องและชัดเจน มีการจัดประชุมชี้แจง เป็นการขับเคลื่อนสถานศึกษาพอเพียงสู่การเป็นศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงด้านการศึกษา ให้กับคณะครูและบุคลากรกศน.อำเภอท่าปลา และจัดโครงการอบรมเชิงปฏิบัติการ เตรียมรับการประเมินศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงด้านการศึกษา ณ กศน.อำเภอฟากท่า จังหวัดอุตรดิตถ์ มีแผนการจัดการเรียนการสอนที่บูรณาการ และสอดคล้องกับหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ในหลักสูตร ครบทุกกลุ่มสาระทั้ง 5 สาระ มีการออกแบบการจัดการเรียนรู้ที่หลากหลาย ให้สอดคล้องกับความต้องการของผู้เรียน และจัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่ให้ผู้เรียนได้ฝึกปฏิบัติจริง มีการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงอย่างต่อเนื่อง ส่งผลให้ผู้เรียนมีความเข้าใจ และสามารถประยุกต์หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ในการดำเนินชีวิตได้อย่างเหมาะสม ตัวชี้วัดที่ 3 ผู้เรียน กศน.อำเภอท่าปลา มีผู้เรียนที่มีความเข้าใจ และสามารถอธิบายหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงได้อย่างถูกต้อง มีคุณลักษณะอย่างพอเพียง มีนักศึกษาแกนนำที่เข้าใจหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงได้อย่างถูกต้องและชัดเจน สามารถถอดบทเรียนแบบมีเงื่อนไข หลักการและเชื่อมโยงสู่ 4 มิติ ยกตัวอย่างเช่น นางสาวจรินทร์ มุนินสาร นักศึกษาระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย ตัวชี้วัดที่ 4 คณะกรรมการสถานศึกษา กศน.อำเภอท่าปลา มีการจัดประชุมคณะกรรมการสถานศึกษาทุกปี มีการประชุมชี้แจงเกี่ยวกับบทบาทหน้าที่ของคณะกรรมการ และการขับเคลื่อนตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ไปใช้ในการประเมินสถานศึกษา การบริหารจัดการสถานศึกษา การจัดกระบวนการเรียนรู้ การเรียนการสอนให้สอดคล้องกับสถานศึกษาสู่ชุมชน องค์ประกอบที่ 2 การจัดสภาพแวดล้อมทางกายภาพ ตัวชี้วัดที่ 1 อาคารและสถานที่สิ่งแวดล้อม กศน.อำเภอท่าปลา มีอาคารสถานที่พอเพียง ต่อการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มีพื้นที่บริเวณภายในและภายนอก สะอาดร่มรื่น มีผู้ดูแลและผู้รับผิดชอบทำความสะอาด โดยมีคำสั่งแต่งตั้งผู้รับผิดชอบอาคารสถานที่ มีการจัดทำคำสั่งแต่งตั้งเวรยามรักษาความปลอดภัยประจำทุกเดือน มีการจัดสภาพแวดล้อมให้เป็นไปตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มีสภาพแวดล้อมที่เอื้อต่อการจัดการเรียนรู้ มีการใช้ประโยชน์ของพื้นที่ได้อย่างคุ้มค่า ตัวชี้วัดที่ 2 แหล่งเรียนรู้ ฐานการเรียนรู้ และกิจกรรมการเรียนรู้เพื่อเสริมสร้างอุปนิสัยอยู่อย่างพอเพียง มีฐานการเรียนรู้ 5 ฐาน คือ ฐานท่าปลาคาเฟ่ ฐานเศษผ้าพารวย ฐานต้นอ่อนทานตะวันปันสุข ฐานวงล้อพอเพียง และฐานสวนผักคนเมืองเกษตรธรรมชาติ โดยแต่ละฐานการเรียนรู้ มีการใช้สื่อในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงที่เหมาะสม องค์ประกอบที่ 3 ด้านความสัมพันธ์กับหน่วยงานภายนอก ตัวชี้วัดที่ 1 ความสัมพันธ์กับสถานศึกษาอื่นในการขยายผลกับการขับเคลื่อนหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มีสถานศึกษาอื่นมาศึกษาดูงาน คือ กศน.เอราวัณ จังหวัดเลย กศน.อำเภอสอง จังหวัดแพร่ กศน.อำเภอน้ำปาด จังหวัดอุตรดิตถ์ ตัวชี้วัดที่ 2 ด้านความสัมพันธ์กับหน่วยงานที่สังกัดและหรือหน่วยงานภายนอก ภาครัฐ เอกชน และชุมชน กศน.อำเภอท่าปลา มีความสัมพันธ์อันดีกับหน่วยงานต้นสังกัด โดยสำนักงานกศน.จังหวัดอุตรดิตถ์ได้ทราบและเห็นความสำคัญในการขับเคลื่อนสถานศึกษาพอเพียง สู่การเป็นศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ด้านการศึกษาและสถานศึกษามีความสัมพันธ์กับหน่วยงานภายนอก ได้ดำเนินการประสานความร่วมมือกับชุมชนและภาคีเครือข่าย ทั้งระดับตำบล ระดับอำเภอ การขับเคลื่อนหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มีการบันทึกข้อตกลงร่วมมือ สนับสนุนในการจัดการศึกษาตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง กศน.อำเภอท่าปลาจะดำเนินงานพร้อมขับเคลื่อนศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงด้านการศึกษา เพื่อให้เกิดรูปธรรมและเกิดความยั่งยืนต่อไป